ครับสวัสดีครับวันนี้ตาทอง มาอยู่ที่บ้านหนองไทรตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ตาทองพาทุกท่านมาดูที่ ที่จะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นโฉนดครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ สามงาน นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถนนที่มองเห็นเนี่ยคือเป็นถนนลูกรังจะไปเชื่อมต่อกับ ถนนสหกรณ์หนองข่านะครับ แล้วจากนั้นก็จะ เลี้ยวซ้ายไป ถนนสามสามสุวรรณสอน นะครับไปสู่สระแก้วนะครับ ซึ่งระยะทางที่ตั้งอยู่นะครับ ไปสระแก้วก็สิบเอ็ดกิโลนะครับ ขอบเขตพื้นที่ก็คือตรงนี้นะครับ ติดถนนลาดยางเอ่อติดถนนลูกรังเส้นนี้นะครับ จะเป็นผืนนานะครับ ซึ่งถ้าเราจะไปเส้นนี้นะครับก็จะออกบ้านหนองไทร นะครับหนองไทรแล้วก็มีถนน ลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อมกับถนนสุวรรณสอนได้ นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับในอนาคตจะเป็นโรงเรียน มัธยมนะครับซึ่งเขา ผู้ซื้อใหม่เนี่ยเขา เขาซื้อไว้และมีโครงการจะสร้างเป็นโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ ไปสองร้อยเมตรก็เป็นหมู่บ้านหนองไทรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ ครับพื้นที่ตรงนี้ นี่ฮะเป็นทุ่งนานะครับ สิบเอ็ดไร่สามงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแนวเขต ด้านทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ก็เป็นทางนะครับซึ่งไป บ้านนะครับซึ่งมีบ้านอยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้างในนะครับ พื้นที่ นะฮะ นี่ครับ แนวเขตก็คือนู่นฮะที่ป่ายูคา ซึ่งเชื่อมกับถนนลูกรังนะครับแล้วก็ยาวลงไปตรงนู้นนะครับ ส่วนด้านในผมคง ขออนุญาตไม่เข้าไปนะคงแค่นี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ ห่างสระแก้วนะครับ พื้นที่ สิบสี่กิโลเมตรนะครับถ้ามาจากรังสิตก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตร นะครับ ท่านใดสนใจนะครับพื้นที่ ก็เหมาะครับที่จะซื้อไว้แล้วถมเป็น บ้านจัดสรรก็ได้นะครับ เพราะในปัจจุบันแปลงข้างหน้านี้นะฮะ ก็จะสร้างเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ พื้นที่ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ สิบเอ็ดไร่ หนึ่งตารางวาหนึ่งงาน สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับ ที่แปลงนี้เจ้าของต้องการจะขาย ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทต่อไร่นะครับ
สองสอง
เอ้ย เออ ประทานโทษ <laughs> ลืม
สองแสนสี่
ราคาที่ สองแสน สี่หมื่น ต่อไร่นะครับ เมื่อกี้ ทานโทษ บอกผิดไปนิดนึงนะครับ ครับซึ่งไปทางนี้ก็ไปทาง หมู่บ้านหนองไทรนะครับ นี่คือพื้นที่ ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามตาทองได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง แปด เก้า สาม สี่ ขอบพระคุณครับทุกท่านที่ติดตามช่องตาทองขายที่สระแก้วนะครับ